สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขา เปิดพระให้พี่ๆทุกท่าน สามสิบ รายการเหมือนทุกวันเลยนะพี่นะ พี่ๆท่านใดชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยค่ะพี่ น้องจะอ่า ยินดีรับสายให้บริการถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยังไงถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะ หากชมรายการไหนถูกอกถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็สายด่วนสายตรงหากันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ น้องจะเน้นย้ำบอกพี่ๆทุก อี พี เลยนะว่าพระน้องได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ อยากให้พี่เลือกดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนเนาะ ทางร้านก็จะมีบริการจัดส่งปลายทางนะคะ สะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนกันค่ะพี่ ของถึงมือพี่เมื่อไหร่นะคะ สามารถชำระเงินจากบุรุษไปรษณีย์แล้วก็รับพัสดุกันไปได้เลยค่ะพี่ขา เดี๋ยววันนี้เริ่มรายการแรกให้เลยเนาะพี่เนาะไม่รอช้านะคะ ค่ะพี่ๆท่านใดพร้อมโอนนะคะ จะส่งฟรีให้ทั่วไทยได้เลยค่ะพี่ๆรายการแรกน้องเปิดเป็นพระเนื้อ พระเนื้อผงนะคะ พระผงพระพรหมสีหน้าค่ะพี่ ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ พระผงพระพรหมสีหน้านะ ไปพร้อมกรอบนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งรายการสี่ร้อยสามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆค่ะหนึ่งรายการสี่ร้อยสามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ ชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยค่ะพี่ๆรายการแรกนะคะอ่าช่องน้องจะวางลำดับตัวเลขไว้ใต้ล่างพระนะคะพี่ๆค่ะยังไงถูกใจหมายเลขไหนก็ดู อี พี แล้วก็แจ้งหมายเลขให้น้องทราบได้เลยนะคะ รายการที่สองนะคะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ แผ่เมตตาปลุกเสกห้าไตรมาสค่ะพี่ค่ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ เป็นปิดตาองค์เล็กค่ะพี่ ด้านหลังมีข้อความหลวงปู่โตะนะคะ พระปิดตารายการนี้นะคะ พี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจนะคะ รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ไปพร้อมกล่องเก็บเลยนะพี่นะ ไปพร้อมกล่องเก็บเลยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะพี่ลำดับที่สามเป็นนี่เลย อ่า รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าค่ะพี่พี่ค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้านะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะใครสนอกสนใจเนาะ รายการนี้นะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะวัดท่ามะไฟค่ะพี่ขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นหนึ่งรายการสี่ร้อยสามรายการ หนึ่งพัน นะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ ใต้ฐานนะคะ องค์นี้ใต้ฐานมียันนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะยันรอบองค์เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ท่านใดถูกอกถูกใจเนาะขอที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะคะลำดับที่สี่ค่ะไปกันต่อรายการที่ห้านะคะพี่รายการที่ห้าเนาะ ด้านข้างค่ะพระปิดตารายการนี้นะพี่นะนี่สภาพสวยๆนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเนาะนี่ รายการนี้องค์นี้ลำดับที่ห้านะพี่นะ ขอที่สี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ต่อด้วยพระสมเด็จกันยาวๆค่ะพี่ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนาะ วัดระฆังค่ะพี่ นี่พิมพ์พระประธานนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะพี่นะมีรอยยุบยับย่นเนาะผิวดูธรรมชาตินะพี่นะองค์นี้เหมือนมีคราบแบบคราบน้ำมันเนาะ รายการที่หกนะพี่นะสี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่สี่ร้อยบาทนะคะไปกันต่อรายการที่เจ็ดเลยค่ะพี่รายการที่เจ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ซุ้มลึกหนานะคะพระพักตร์กลมเลยเนาะอกตันๆแบบนี้ค่ะพี่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะพี่องค์นี้รายการนี้นะคะขอที่สี่ร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะลำดับที่เจ็ดค่ะต่อด้วยรายการที่แปดเลยค่ะพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะด้านหลังมีปั๊มตรานะพี่นะปั๊มตรานะคะ ลำดับรายการนี้นะพี่นะนี่มีรอยยุบยับนะพี่นะนี่ ด้านหน้านะคะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่ๆนะ ชอบยังไงถูกใจยังไงนะคะสามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยค่ะพี่แก้วตาพระเครื่องนะคะพี่ขา วันนี้เปิดสามสิบรายการเลยนะพี่ท่านใดที่ว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจก็เข้ามารับชมรับฟังน้องเนาะ ต่อด้วยรายการที่เก้าค่ะพี่เป็นพระสมเด็จ ปกโพนะคะพี่ค่ะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนาะองค์เล็กๆค่ะพี่ ลำดับที่เก้านะคะ ต่อด้วยรายการที่สิบค่ะพี่รายการที่สิบนะคะ นี่เลย เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่หูบายสีเนื้อออกแบบนี้เลย เหลืองนี้สอนะคะ ลำดับที่สิบค่ะพี่ต่อด้วยลำดับที่สิบเอ็ดเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ นี่เป็นพระสมเด็จนะคะ แตกลายงานเลยค่ะพี่ผิวแตกลายงานเลยนะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะพี่นะ องค์นี้รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะพี่ขอที่สี่ร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อด้วยรายการที่สิบสองค่ะพี่เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ หนึ่งรายการ สี่ร้อยสาม รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ ชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อด้วยรายการที่ สิบสาม ค่ะพี่นี่เลย พระปิดตาหัวจรวดนะคะ ลำดับรายการที่ สิบสาม นะพี่ๆนะ ต่อด้วยรายการที่ สิบสี่ เลยค่ะพี่ รายการที่ สิบสี่ เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ นี่ สภาพสวยเดิมเก่าเดิมนะพี่นะ องค์นี้รายการนี้นะคะ ลำดับรายการที่ สิบสี่ ค่ะพี่ ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันนะคะ ต่อด้วยรายการที่ สิบห้า เลย เป็นพระ อ่ะ เหรียญหล่อค่ะพี่ เหรียญหล่อ สภาพสวยๆค่ะพี่รายการนี้เนาะสวยเดิมเก่าเดิมนะคะ พี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ลำดับที่ สิบห้า นะคะ ต่อด้วยรายการที่ สิบหก ค่ะพี่เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ พี่ๆคะหลังยันเนาะได้หลังยันแบบนี้เลยเนาะลำดับที่ สิบหก นะคะ ลำดับที่ สิบหก ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อด้วยลำดับที่ สิบเจ็ด นะพี่นะลำดับที่ สิบเจ็ด เป็นเหรียญกาชาดนะคะ สภาพสวยๆค่ะพี่เดิมๆเนาะแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่เหรียญกาชาดนะคะพี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจนะเหรียญนี้ขอที่สี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ลำดับที่สิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อลำดับที่สิบแปดค่ะพี่นี่เลย เป็นพระสมเด็จนะคะกระไหล่อ่าเป็นเนื้อทองเหลืองค่ะพี่ สมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อทองเหลืองนะคะสภาพสวยค่ะพี่ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะลำดับรายการนี้ขอที่ สี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะ ต่อด้วยรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญรูปเหมือนนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่โตะค่ะ เหรียญรูปเหมือนลมดำเนาะของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะพี่ค่ะอนุอ่าอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะพี่พี่ขานี่ ลำดับรายการที่สิบเก้านะคะต่อด้วยรายการที่ยี่สิบค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะคะสภาพสวยเดิมเก่าเดิมเลยด้านหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะพี่พี่ขา ลำดับต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่พี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้เนาะ ยี่สิบหก มคสามเจ็ดนะพี่นะ ยี่สิบหก มคสามเจ็ด เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อด้วยรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะพี่ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญกระหนกข้างแบบนี้ค่ะพี่ ลายสวยๆ เส้นคมๆนะคะพี่พี่ค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ รายการนี้เนาะ ลำดับที่ ยี่สิบสอง นะพี่นะ ต่อด้วยรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะพี่ เหรียญลมดำเนาะ เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยค่ะ สภาพสวยเดิมเก่าเดิมนะพี่นะดู องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ องค์นี้รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ สี่ร้อย บาทเช่นกันนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ลำดับรายการนี้น้องขอ สี่ร้อย บาทนะ ชอบยังไงถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะ ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ค่ะพี่ ต่อด้วยลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะ จะเป็นเหรียญ อ่า องค์นี้จะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์เนาะ เหรียญขันน้ำมนต์ค่ะพี่ หลวงพ่อโต๊ะนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อด้วยรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญ อ่า เหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ รายการต่อไปจะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะนี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะพี่ๆองค์นี้รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันนะคะ ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะพี่เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ค่ะ พระเนื้อดินเนาะ องค์นี้ก็สภาพเก่าเนาะ หนึ่งรายการ สี่ร้อยสาม รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ค่ะ หนึ่งรายการ สี่ร้อยสาม รายการ หนึ่งพัน บาทนะ หากพี่ๆท่านใดสนอกสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะ ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อด้วยรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะพี่ องค์นี้รายการนี้นะคะ ลำดับที่ ยี่สิบแปด ค่ะพี่ค่ะ ขอที่ สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ สี่ร้อย บาทนะ ต่อด้วยรายการที่ ยี่สิบเก้า นะพี่ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ สภาพสวยๆค่ะพี่ สวยๆเก่าๆเนาะ ชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาโทรเข้ามานะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ค่ะพี่แก้วตาพระเครื่องนะคะ ลำดับสุดท้ายนะคะของ อี พี นี้จะเป็นลำดับที่ สามสิบ ค่ะพี่ เป็นนี้เลย พระเนื้อดินนะคะ พระเนื้อผง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษค่ะ พระเนื้อผงพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ สภาพสวยๆเก่าๆค่ะพี่ นี่เนื้อผงเนื้อดินเนาะ องค์นี้รายการนี้ สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ หนึ่งรายการ สี่ร้อยสาม รายการ หนึ่งพัน นะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่กราบสวัสดีค่ะ